เมื่อวันก่อนผมไปบรรยายเรื่อง Empathy leadership นะครับผู้นำที่เต็มไปด้วยความเข้าอกเข้าใจผู้คนนะครับ มีผู้เข้าสัมมนาท่านหนึ่งยกมือถามว่าอาจารย์เราจะฝึกเป็นคนที่ empathy คนอื่นได้ยังไงนะครับ ผมก็แนะนำง่ายๆเลยครับว่าลองไปอยู่ในจุดๆของเขาดู ยกตัวอย่างเช่น ในคลาสมีคนยกมือถามว่าอาจารย์ครับทำไมน้องคนนี้นะครับทำงานไม่ดีเลยทำงานไม่เก่งไม่ฉลาดเลย ผมบอกก่อนที่คุณจะไปตัดสินเขาลองไปอยู่ในจุดๆของเขาดูนะครับ ภาษาอังกฤษมันจะมีคำว่า put your feet in other shoes ลองไปอยู่ในรองเท้าของเขา แล้วลองเดินเหมือนเขาดู แล้วคุณจะพบว่าระยะทางของเขากับระยะทางของเราอ่ะมันอาจจะต่างกันมากๆก็ได้สำหรับบางคนที่รู้สึกว่าทำไมลูกน้องเราไม่ดีลูกน้องเราไม่เก่ง ถ้าเราไปอยู่ในจุดที่เขาอยู่ เขาอาจจะมีโอกาสในการเรียนรู้น้อย เขาอาจจะมีปัญหาชีวิตเยอะ แล้วเขามาถึงจุดนี้ได้อะเขามาได้ไกลกว่าที่เขาเคยอยู่เยอะมากๆแล้ว ผมก็เลยขอฝากประโยคนึงนะครับว่าก่อนที่จะไปตัดสินคนอื่น ลองสวมรองเท้าของเขาดู แล้วลองเดินบนเส้นทางชีวิตที่เขาผ่านมา ถ้าคุณไปได้ไกลเท่าเขา คุณอาจจะพบว่าทำไมเขาอะเข้มแข็งเหลือเกินทำไมเขาเก่งขนาดนี้นะครับ แต่หลายคนเนี่ยด้วยความที่ต้นทุนชีวิตเรามันไม่เท่ากันถูกต้องไหมฉะนั้นบางคนเกิดมาครอบครัวดี เป็นคนหัวดีเรียนหนังสือเก่ง ไม่ได้มีภาระชีวิตเยอะทำให้เขาพัฒนาตัวเองนิดนึง เขาก็สามารถมาถึงจุดนี้ได้ แต่บางคนต้นทุนชีวิตต่ำกว่าเขาจะเติบโตพัฒนามาถึงจุดนี้ระยะทางของเขามันอาจจะไกลกว่าของเราเยอะมากๆ ฉะนั้นอย่าแค่ตัดสินคนที่ภายนอก อย่าตัดสินคนเฉพาะตัวผลลัพธ์ แต่ลองไปอยู่ในจุดที่เขาเคยอยู่ แล้วลองเรียนรู้จากชีวิตเขา และทั้งหมดนี้เรียกว่า empathy ครับ คือการฝึกพยายามเข้าอกเข้าใจคนอื่น ตั้งแต่บริบทชีวิตของเขานั่นเองครับ ลองนำไปใช้ดูนะครับ